หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
พวกเรามากินขนมกันไหม นี่มีปักกี้มา ไม่ก็มีไม่มีสาหร่ายมา นี่ แล้วก็มี อร่อยจังเลยอร่อยจังเลย อร่อยจังเลย
เด็กๆกินอะไรกันน่ะ
กินขนม
โหพอดีเลยอ่ะอยากกินขนมบ้างอ่ะขอกินบ้างได้ไหม
ไม่ได้แม่ก็ไปซื้อมาเองสิ
หูนิดเดียวก็ไม่ได้ อยากกินมั่งอ่ะบิงแม่ขอกิน มัดเมลโล่หน่อยได้ไหมอ่ะ
แม่จะเองเนี่ย เหลือสองอันแล้วเนี่ย
หู ไม่ได้อีกแล้ว การ์ตูนขอกินป๊อกกี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้มันมีแค่นิดเดียวเองแต่เราก็เหลืออันเดียวแล้วเนี่ย
หูไม่มีใครให้แม่กินเลยแม่ก็อยากกินบ้างอ่ะให้กินก็ไม่ได้ อะไรเนี่ย ใครมาวางอะไรไว้ตรงนี้เนี่ย เอ้ยไหนดูสิ ฮะโหลดมี
เฮ้ยไม่ใช่
รีโมท
เฮ้ยไม่ใช่
ถูกแล้ว
อ้าวแม่กิฟรีโมทอะไรมาอยู่ตรงนี้เนี่ย
มีกล่องด้วยนะ
โหของใหม่เลยเหรอ เป็นรีโมทวิเศษหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ วิทรงวิเศษอะไรพ่ออู้พูดไปเรื่อย
อ้าวแม่กิฟ แล้วใครจะเอารีโมทมาทิ้งกลางทุ่งนาแบบนี้เนี่ยมันวางอยู่ตรงเนี้ย
เขาทำตกหรือเปล่ามันไม่มีหรอกวิเศษอะไรรีโมททีวี
เหรอ อืมนั่นน่ะสิก็น่าจะไม่มีอะไรไหนพ่อขอดูหน่อยเป็นรีโมทธรรมดาเหรอ
ใช่
ก็ไม่น่ามาอยู่ตรงนี้นะเอ๊ะเดี๋ยวพ่อลองกดสิ ติ๊ด แม่กิฟ แม่กิฟ อ้าว เฮ้ย ทำไมรีโมทนี้กดแล้วแม่กิฟแข็งไปเลยอะไหนแม่กิฟแม่กิฟแข็งนะเดี๋ยวลองกดใหม่ติ๊ด แม่กิฟเมื่อกี้รีโมทมันกดได้อะ
ฮะ กดอะไร
กดแล้วแม่กิฟหยุด
หยุดอะไรพูด
จริงๆ
พูดอะไรนะพ่อ
ติ๊ด แม่กิฟ <laughs> แม่กิฟหยุดอีกแล้วว่ะแต่แม่กิฟยิ้ม ยิ้มได้อะแต่เดินแต่แม่กิฟเดินได้เปล่า เฮ้ย ติด น่ะมันหยุดสองรอบแล้วนะ
หยุดอะไรพ่อ
จริงๆแม่กิฟลองเอารีโมทนี้ไปแกล้งเด็กๆสิ เมื่อกี้ เด็กๆอ่ะไม่ให้แม่กิฟกินขนมไม่ใช่เหรอ
พ่อแผนการอะไรของพ่อ
เออ
พูดอะไร
มันใช้ได้จริงๆถ้าแม่กิฟกดอ่ะติดแล้วแม่กิฟก็เอาขนมมากินสิ ลองดูสิไปหาน้องๆกันดีกว่า
หลอกหรือเปล่าพ่อ
จริงมันกดได้
วันนี้พวกเรามากินปาร์ตี้ผลไม้กันโอเค กินกล้วย ไม่กินอะไรอ่ะ กินข้าวโพด ไม่กินกล้วย
โอ้ย เด็กๆกินอะไรกันอีกแล้วเนี่ย
ผลไม้
ฮะ
ผลไม้
ปาร์ตี้ผลไม้กันเหรอ
ใช่
ขอลองกินหน่อยได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้อีกแล้วนิดเดียวเอง
ไม่ได้ ไม่ได้หรอกแม่ก็ไปเอามาเองสิไปซื้อมาเองหรอใช่
ถ้าอย่างนั้นแล้วล่ะก็ แม่จะลอง
เฮ้ยแม่กิฟจะลองใช้รีโมทเหรอไหนลองดูซิลองดูซิ
Stop
เฮ้ยแม่กิฟ ใช้ได้ เฮ้ยดูดิ ดูน้องไบร์ทที่แข่งทื่อไปแล้ว น่ะดูพี่การ์ตูนนั่น น้องบิงอ่ะ เฮ้ยดูน้องบิงสิขนาดลิ้นยังไม่ขยับเลยอะ <laughs> เฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยแม่กิฟอย่างนั้นเราก็กินได้สิ
ได้ผลน่ะ
แม่กิฟลองกดใหม่สิ
เฮ้
เอ้ย ใช่แม่กิฟ
เดี๋ยวนี้เด็กๆรู้ตัวเปล่า
เด็กๆไม่รู้ด้วย ลองเลยลองถาม
เด็กๆกินหน่อยสิ
ไม่ให้
ไม่ให้เหรอก็ได้ไม่กินก็ได้งั้นก็ stop เสร็จละ อืมอร่อย กินอันนี้บ้างดีกว่า อันนี้เอาออกยากอะพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยมันติดเหรอ
แม่ออกก็ได้กินตรงนี้เลย
กินตรงนี้เลยกินตรงนี้เลย
อื
อ
มื
ม
อร่อยมากเลย
อืม
อืมอันนี้จะหมดแล้วอะ ขโมยอันนี้กินดีกว่า
ขโมยขโมยกล้วยเลย
ไม่รู้หรอก
ไม่รู้หรอกไม่รู้หรอก
กินตั้งหลายอัน อืม
อื
อืม
ม น่ากินมากเลยแม่กิฟื
อ ม โอ
โอ้กล้วยลูกใหญ่ๆอบอวบหอมๆเลย
้ อืม
เป็นไงบ้างครับ
อร่อย
ว้าวอร่อยมากๆไหนไหนพ่อแบงค์กินมั่งพ่อแบงค์กินมั่ง
อืม หิวจริงแหละ
อืม อร่อย
ฝืดคอกินน้ำก่อนนะ
กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
น้ำก็กินได้
โอ้ตอนนี้เด็กๆยังแข็งอยู่นะแม่กิฟเริ่มอิ่มแล้วเนี่ยเป็นไงแม่กิฟ
พอกินน้ำแล้วอิ่มแล้วอะ
อิ่มเลย โอ้ทำไงดีอะ
งั้นไปดีกว่า
ไปดีกว่าเดี๋ยวเด็กๆรู้
ใช่
แล้วเราจะกด แม่กิฟเดินไปตรงนู้นแล้วค่อยกดดีกว่า
กดเลยไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเด็กๆก็ไล่จับแม่กิฟหรอก
งั้นแม่ไปกดตรงนู้นดีกว่า
อ่ะไปกดตรงนู้นแหละไปไปไป
แม่ไม่ต้องย่องนี่
<laughs> ไม่ต้องย่องเดินไปเลย
เพ่
อืมเอ้าทำไมกล้วยพี่หายไปลูกหนึ่งอะไบร์ทตอนแรกมีสี่ลูกไม่ใช่เหรอไบร์ทเห็นไหมอะไม่เห็น เออใช่ข้าวโพดไบร์ทก็เหลือเหมือนมีคนแทะกินไปแล้วนะไบร์ทแล้วอันนั้นกล้วยค่ะกล้วยพี่นี่หว่าแล้วใครมากินอ่ะ
เฮ้ย เราเจอซากกล้วยเหรอ
อะไรเนี่ยแล้วทำไมน้ำมันเปิดง่ายจังอ่ะใช่
อ้าวมีคนแอบกินของเราหรือเปล่า
เอ๊ะใครกินนะใช่ใครอ่ะอ๋อมันจะออกแล้วมันกินไม่ได้เลย
ฮะน้องใบคิดว่าใครเอาไปครับ
ไอ้กิ๊บ
แม่กิฟต้องเอาของเราไปแน่ๆเลยใช่ไหม
ค่ะ
งั้นเราไปตามดูแม่กิฟกันดีกว่า
ไป
ไป
ไป มากินของเรา
ใช่
ใช่ น้องไบร์ทเห็นอากิบแม่อยู่ตรงนั้นเองใช่เล่นอะไรอยู่ก็ไม่รู้ว่าใช่ตรงนู้นอ่ะไปพี่ตูนเราไปแอบอยู่ข้างหลังกันไปไป เอ้ยแม่กินมีรีโมทหยุดเวลาจริงๆด้วยใช่ใช่โอ้โหถึงว่าทำไมกล้วยเราหายกับกระโพดเราหายน้ำเราหาย ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ
เฮ้ย ไปเหรอเฮ้ยไปดีกว่า
ฮะแม่กิฟโดนหยุด stop แล้วทุกคน เฮ้ยแม่กิฟแข่งไปแล้ว แม่กิฟโดนแกล้งแล้วแม่กิฟโดนจักรจีไหนลองกด play สิ
เฮ้
<laughs> โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วไหนลองจิ้มคอแม่กิฟสิ จีคอจีคอ
เฮ้
ไปไปก่อนไปก่อนไป
สต็อป
อ่ะ play อีก
เฮ้
โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้แล้วก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบลิ้งค์ไบรท์ด้วยนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย